สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับรถ นิสสัน นาวาร่า KC Black Edition นะคะ เป็นรถชุดแต่ง มาพร้อมจากโรงงานนะคะ มาที่เครื่อง common rail 4 สูบนะคะ แบบแถวเรียง 16 วาล์ว เทอร์โบแปรผันนะคะ อินเตอร์คูลเลอร์นะคะ แรงม้าอยู่ที่ 163 นะคะ แรงบิดอยู่ที่ 403 นะคะ ถึง 2,000 รอบต่อนาทีนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว Cab Black Edition นะคะ เงื่อนไขตอนนี้ก็คือให้เงื่อนไข ฟรีดาวน์ให้ลูกค้าอยู่นะคะ เริ่มต้นนะคะก็คือตัวไฟด้านหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะคะ แล้วก็ไฟ daytime นะคะ แล้วก็มีไฟตัดหมอกให้ด้วยนะคะ กระจังหน้าเป็นแบบ V Motion นะคะ ยังคงเอกลักษณ์ของนิสสันอยู่นะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ด้านหน้าด้านล่างตัวกันชนหน้านะคะ ก็จะเป็นแถบสีส้มที่แต่งมาจากโรงงานเลยนะคะ ตัวกระจังหน้าเป็นแบบช่องลมนะคะรังผึ้งเพื่อระบายอากาศห้องเครื่องยนต์ค่ะ มีโลโก้นิสสันเอกลักษณ์ของนิสสันนะคะ ค่ะ รุ่นนี้นะคะจะมาพร้อมกับตัวล้อแม็กขอบ 17 นะคะ เป็นชุดแต่งของเขาเลยนะคะ แม็กดำนะคะ ขอบ 17 แล้วก็ซุ้มล้อนะคะ ซุ้มล้อหมุดค่ะ ซุ้มล้อหมุด 8 นิ้วนะคะ แล้วก็ไฟ เลี้ยวจะอยู่ตรงกระจกมองข้างนะคะ มาพร้อมกับตัวบันไดข้างนะคะ แล้วก็แถบสีส้ม อันนี้ก็ติดมาจากโรงงาน เป็นชุดแต่งจากโรงงานเลยนะคะ ค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นไฟ LED ดวงใหญ่นะคะ กันชนท้ายนะคะ มีบันไดกันชนท้ายให้ด้วยนะคะ ด้านหลังนะคะ แล้วก็สปอยเลอร์หลังนะคะ ตัวนี้ก็จะมีกล้อง ถอยให้นะคะ กล้องถอยหลังให้ แล้วก็มีเส้นบอกระยะการถอยนะคะ ทำให้ถอยง่าย แล้วก็ไฟเบรกดวงที่3ด้านบนนะคะ ตอนซื้อนะคะ ลูกค้าจะได้เป็นกระบะครอบสีดำให้ด้วยนะคะ กระบะ liner นะคะ สปอยเลอร์หลังรถกระบะ ค่ะ ระยะไกลนะคะ ส่วนภายในนะคะ ก็จะเป็นในตัวเกียร์ธรรมดานะคะ เกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะคะ ภายในก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ ขีดด้ายส้มนะคะ เดี๋ยวให้ดูเบาะหนังขีดด้ายส้มนะคะ เนี่ยค่ะ เบาะหนังขีดด้ายส้มค่ะ เป็นทรงปีกนกโอบสรีระเหมือนเดิมนะคะ ป้องกันการเหวี่ยงของตัวรถในขณะที่เราหักโค้ง ไม่ให้ตัวเราเหวี่ยงไปกับรถนะคะ ด้านในนะคะ ก็มีสภาพเพจในส่วนของตัวด้านข้างรถนะคะ เป็นวิทยุธรรมดานะคะ ลูกค้าแอร์ธรรมดาจะปกตินะคะ มีช่องลมแอร์นะคะ ด้านหน้านะคะ แล้วก็ นี่เลยพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยก็จะมีปุ่ม control ให้นะคะ เปิดปิดนะคะ วิทยุรับสายวางสายนะคะ จ้ะปุ่มกด control นะคะ แล้วก็ตัว เรือนเข็มไมล์นะคะ ก็จะเป็นเรือนไมล์แล้วก็จะมีจอ โชว์แสดงผลนะคะ multifunction นะคะ นี่ค่ะ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็จะมีช่องลมแอร์ให้นะคะ ให้ผู้โดยสารด้านหลังนะคะทำให้ผู้โดยสารด้านหลังไม่ร้อน ไม่ต้องรอแอร์จากด้านหน้านะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นที่นั่ง cab นะคะ ก็จะมี เบาะ cab แถมให้อีกรอบนึงนะคะ ข้างหลัง cab ก็จะมีนวม พนักพิงหลังให้นะคะ กระจกหลังก็จะเป็นที่ไล่ฝ้าให้ลูกค้าด้วยนะคะ ให้ดูด้านบน ด้านบนนะคะ ก็จะมีไฟอ่านหนังสือนะคะ แล้วก็มีช่องเก็บแว่นตา ช่องเก็บแว่นตา แล้วก็จะมีตัวบังแดด ค่ะ บังแดดตัวนี้กระจกจะมีส่องอยู่ด้านข้างคนขับนะคะ แอร์แบ็กคู่หน้านะจ๊ะ แล้วก็จะมีตัวช่องเสียบ USB นะคะ1จุดนะคะ ด้านล่างค่ะ แล้วก็มีที่ชาร์จ ซ้ำนะคะ1อัน แล้วก็ ด้านบนอีกเป็น2อันนะคะ ด้านข้างประตูนะคะ ก็จะมีที่ ค่ะแคมเปญนะคะของตัว Navara นะคะ KC Black Edition นะคะ ตัวแคปนะคะ ราคาจะอยู่ที่ 790,000 บาทนะคะ ตอนนี้เงื่อนไขของเราก็คือฟรีดาวน์ให้ทุกอาชีพนะคะ ออกรถง่ายเอกสารไม่ยุ่งยากนะคะ แค่ติดต่อมาหาเรานะคะ ตอนนี้เราฟรีดาวน์ให้ลูกค้านะคะ 20% นะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 160,000 นะคะ จะผ่อนอยู่ประมาณหมื่นนิดๆนะคะ ถ้าเกิดอาชีพหรือ อีกบางอาชีพนะคะ แต่ละคนจะไม่เหมือนกันเนาะ มันก็จะมีแบบผ่อนสบายดีของลูกค้านะคะ กับนิสสันลีสซิ่งนะคะ อยู่ที่ 9,300 กว่าบาทนะคะ อันนี้ลูกค้าสามารถติดต่อเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะแคมเปญกำลังแรงมากอยู่ที่นิสสันวารินชำราบนะคะ หรือติดต่ออ้อมาเลยก็ได้นะคะ ก็เบอร์โทรนะคะ สามารถที่จะโทรเข้ามาแอดไลน์ ID ได้เลยนะคะ หรือทักเข้ามาตามแชทนะคะค่ะ ถ้าเกิดว่าสนใจรถรุ่นไหนก็ทักเข้ามาได้ค่ะ เดี๋ยวรอบหน้าจะมารีวิวให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ